แล้วผมเองเนี่ยผมสั่งครอบครัวผมแล้วนะ ตายไม่เผา ให้เก็บไว้
ซึ่งเขาก็หวังว่าเขาก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนผู้นำเผด็จการเฟอร์ดินานด์มาโกสนะครับที่สุดท้ายถูกยึดอำนาจต้องถูกประชาชนขับไล่นะครับต่อมาลูกชายก็ได้มาเป็นประธานาธิบดีในปัจจุบันเขาก็หวังว่าประเทศไทยจะเป็นอย่างนั้นหวังว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นและลูกหลานของเขาก็จะเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศในอนาคตสิ่งเหล่านี้เป็นหลักคิดทางการเมืองแต่เป็นหลักคิดทางฝ่ายซ้าย นะครับนั่นหมายความว่ายืนยันฟันธงได้เลยเกมต่อไปข้างหน้าจะเกิดความวุ่นวายแม้ทักษิณจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตาม สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของทักษิณชินวัตรฮะมีการทำคลิปวิดีโอขึ้นมาของตัวเองบอกว่าทำไว้ก่อนตายเพื่อตายไปใครจะไม่รู้ที่ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าทักษิณอยากจะเป็นอมตะนะครับแล้วก็มีการสอนลูกสอนหลานว่าตัวเองนั้นถูกกลั่นแกล้ง แล้วก็ไม่ให้มีการเผาศพของตัวเอง
ตัดสินใจที่จะกลับเมืองไทยเนี่ย เพราะว่า คุณหญิงรับภาระเยอะ รับภาระแทนผมมาเยอะ สงสาร
แล้วมันจะถึงวันที่เปลี่ยนความรู้สึกสงสารนี้ ออกจากใจได้ไหมครับ
ก็เมื่อถ้าสม กลับไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างได้กลับไปอยู่กับครอบครัวแล้วเนี่ย มันก็จบ แล้วผมเองเนี่ยผมสั่งครอบครัวผมแล้วนะ ตายไม่เผา ให้เก็บไว้ ให้เก็บ ร่างไว้ไม่ให้เผา นี่คือสิ่งที่ ผมต้องการ ให้การต่อสู้ของผมเนี่ย ให้ชีวิตผมเนี่ย มันเป็นอมตะของครอบครัว ของลูกหลาน
ในเชิงปรากฏการณ์ทักษิณได้ให้สัมภาษณ์ที่ดูไบ นะครับการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้ของทักษิณเกิดขึ้นหลังจากเขาจะหวังให้ลูกของเขาคืออุ้งอิงเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเดินเกมครอบครัวเพื่อไทยให้ณัฐวุฒิสายเกลือแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดง นะครับที่ก่อเหตุการจราจรกลางกรุงเทพมหานครและเผากรุงเทพมหานครเป็นผู้อำนวยการพรรคเพื่อไทยและคราวนี้เปลี่ยนสีของพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคสีเสื้อแดงนะฮะอย่างเต็มรูปแบบสีแดงขาวเลยไม่มีสีน้ำเงินอีกต่อไป ความชัดเจนของทักษิณรอบนี้นะครับเขาออกตัวค่อนข้างจะรุนแรงและยืนยันว่าเขาจะกลับประเทศไทยในปี 2566 ซึ่งนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาฮะทักษิณต้องการที่จะเป็นอมตะไม่ต้องการให้มีการเผาศพนะต้องการให้เขาเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์ในการต่อสู้ถึงแม้ว่าจะเสียชีวิตไปแล้ว ในเชิงงานสังเคราะห์ หลักที่ทักษิณทำเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าหลัก symbolic หรือสัญลักษณ์นะครับที่ผ่านมา หลายประเทศนะ ได้มีการทำลักษณะเช่นนี้โดยส่วนใหญ่เป็นประเทศคอมมิวนิสต์นะครับที่ไม่มีการเผาศพ นะครับไม่ว่าจะเป็นเหมาเจ๋อตงนะฮะก็ไม่มีการเผาศพนะฮะก็มีการนำศพเป็นสัญลักษณ์ นะครับปู่ของคิมจองอึนนะฮะก็ไม่มีการเผาศพเอาศพไว้เป็น สัญลักษณ์เชิงการต่อสู้ให้คนเข้าไปเยี่ยมผมยังเคยเข้าไปเยี่ยม นะครับ วิหารของนะฮะทางเหมาเจ๋อตงนะฮะก็ให้มีการเข้าไปเยี่ยมไปดูไปชม นะฮะแล้วก็ ใน คิวบานะฮะก็มีการพยายามแสดงสัญลักษณ์แสดงสัญลักษณ์เป็นวีรบุรุษ นะครับในการต่อสู้นะสิ่งหนึ่งที่เราเห็นชัดเจนคือทักษิณพยายามบอกลูกหลานว่าตัวเองถูกกลั่นแกล้ง นะครับบอกว่าตัวเองนั้นต้องทำการต่อสู้ นะลูกหลานจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่เป็นก็อยู่ที่ตัวเขาเองแต่อย่างก็ตามเนี่ยตายไปแล้วไม่ต้องเผาศพเขานะให้เก็บศพเขาไว้อย่างไรก็ตามในเชิงงานสังเคราะห์บอกได้เลยฮะหากทักษิณเสียชีวิตปุ๊บนะเกมนี้จะไม่จบ นะเขาก็พยายามหวังตัวเองจะเป็น symbolic ในการต่อสู้ในอนาคตเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับการเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้ไม่พ้นละฮะ ที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางความคิดเพราะมีการปลูกฝังทางความคิดเขาต้องการจะเป็นวีรบุรุษนะเป็น symbolic ในการต่อสู้ต่อไปแต่ปลายทางของมันยืนยันได้เลยว่ามันจะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับคราวนี้เขาก็มีการจากน้องสู่หลานจากหลานเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นรุ่นสู่เหลนนะหลักลักษณะเดียวกันเกิดขึ้นมาแล้วล่าสุดฮะ ที่ฟิลิปปินส์นะครับบองบองนะครับฟิเดลมาโกสจูเนียร์ได้เป็นประธานาธิบดี นะครับของฟิลิปปินส์นะครับซึ่งเขาก็หวังว่าเขาก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนผู้นำเผด็จการเฟอร์ดินานด์มาโกสนะครับที่สุดท้ายถูกยึดอำนาจต้องถูกประชาชนขับไล่นะครับต่อมาลูกชายก็ได้มาเป็นประธานาธิบดีในปัจจุบันเขาก็หวังว่าประเทศไทยจะเป็นอย่างนั้นหวังว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นและลูกหลานของเขาก็จะเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศในอนาคตสิ่งเหล่านี้เป็นหลักคิดทางการเมืองแต่เป็นหลักคิดทางฝ่ายซ้าย นะครับนั่นหมายความว่ายืนยันฟันธงได้เลยเกมต่อไปข้างหน้าจะเกิดความวุ่นวายแม้ทักษิณจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตาม ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน